เดินเลยเดินเลย แล้วบังลันยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ 1-0 ครับ โอ้โห บังลันอีกแล้วครับ แม่ สกอยด้วยเพียว โอ้โห Killer pass ครับ 1-0 แล้วครับ อย่าหรือว่าเพราะพีกระตะมาเปล่า เพราะพีกระตะมาเปล่าครับ เริ่มใหม่ครับ พี่ปอนไปทางเพชรทิกชิก เพชรทิกชิก กายมุยกายมุยจ่ายติด พี่ ปอน ปอนดึงได้ปอนดึงได้แตะลอดขาไปกายมุยแตะไว้กายแม่จะล้มแล้วซ้ายยิงแม่ติดทางออกเขียวครับเอ็นดีดีเป็นฟิตเอ็นดีดีติดไผ่เลล่าไผ่เลล่าม้วนไว้ไผ่เลล่าไผ่เลล่าคืนพี่ปอนแม่ย้อนหลังครับ โดนเร็วไปหน่อยครับทางด้านชิวๆครับ เจอ Killer pass ครับ ต๊อปไปทางชิวาเตียงชิวาเตียงจ่ายแล้วลูกนี้ติด กายมุย กายมุยกายมุยดึงจังหวะไว้ครับกายมุยดึงสวยครับกายมุยกายมุยข้ามมาพี่ปอนพี่ปอนแล้วหน้ามีสองคนแล้วจ่ายให้โกปามโกปามโดนไว้ได้แล้วโกปามยิงโอ้โหข้ามคานครับ แอบโดนบังลันครับแล้วออกไปกายมุยยิงข้ามคาน นะครับ นี่เป็นคู่ที่3ครับชาชาลีก ซีซั่น17ครับ สีนั้นพี่สีดำ ครับ ที่สีดำเลย ครับแก้ได้ครับพีกตะให้ออกเขียว นัดแรกของเจ้าตัวครับแล้ว ครับออกเขียวแม่ นั่งอยู่เต็มนะพี่เขียวนั่งอยู่เต็มนะ
รู้สึกว่าอ้วนจังนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เคยออกกำลังกายเลย ไม่เคยออกกำลังกายเลย
ครับเพชรทิกชิก เพชรทิกชิก เพชรทิกชิกล็อกไปได้เพชรทิกชิกติดเอ็นนี่นิดหนึ่งพีกตะจิ้มออกไปครับ บอลให้ไปเพชรทิกชิก ไปตั้งใหม่ที่อิสบายมาโคนาเทพโคนาเทพล็อกสวยครับ แล้วไปเพชรทิกชิกสายจ่ายลูกนี้ท็อปดักได้ โอ้วันนี้เล่น เหมือนหลังสามเลยครับพีกตะนี่ก็ เล่นทั้งตัวรับอยู่แล้วครับ แล้วมากายมุยกายมุยนัดแรกของเจ้าตัวเป็นใครครับกายมุยแล้วออกเขียวดักได้ออกเขียวจะบูออกเขียวบูไปได้ออกเขียว speed ออกเขียว speed แล้วโดนเพชรทิกชิกจิ้มได้ครับ ว่าเจ้าตัวนี่ความเร็วดีครับ นี่46 47แล้วครับออกเขียวนี่ แข็งแกร่งครับเจ้าตัว แล้วจ่ายติดคนเทพแล้วเคลียร์ไม่พ้นแม่กายมุ้ยพลิกได้ชัวเตียง ไผ่เลล่าให้มาครับเพชรชิกลุยขึ้นมาเพชรชิกจ่ายไปโกปามไปยองโกปามแล้วทำบอลหลุดครับโกปามไปเหยียบบอลครับตั้งใหม่ครับ Killer pass ครับลัน บางลันให้ ทางด้าน NDD โอ้โหแม่เปลี่ยนตำแหน่งกัน ดีครับ Killer pass แล้วโยนครับออกเขียวโคนาเทพเคลียร์เลยครับ แล้ว NDD เอาบอลลงไว้ออกอยู่แล้วครับไปตั้งใหม่ครับ ออกเขียวฉีดยามาลูกนี้แล้วพีกะตะล้มลงแม่บอลไปโดนหน้าครับเพชรชิกจ่ายมาโกปามให้กายมุ้ยล็อกสวยกายมุ้ยแทงลูกนี้โกปามฉีดยาแม่ บังลันครับใช้ขาเซฟไว้ได้ครับ นุสลัน แล้วมาเพชรชิกบอลลงนิ่งมาแล้วยิงติด NDD ครับแล้วบอลปล่อยครับ ต่อครับชิวๆ ครับ มาชัวเตียงล็อกไว้ครับแล้วกายมุ้ยมาช่วยตบดึงไว้จ่ายติดไผ่เลล่าครับ Killer pass วันนี้รู้สึกจะครองบอลน้อยครับ Killer pass ครับพอเจอทางด้านชิวๆครับ ชิวๆนี่ นักเตะเยอะครับ จ่ายลูกนี้เอาครับชัวเตียงคืนมาตบไปตั้งใหม่ครับ โอลิเวอร์ลันไปทางออกเขียวเชมเบอร์เลน ออกเขียวครับโยนครับเอ็นดีดีแม่โคนาเทพครับ ปัดได้ครับอิสบายมาโคนาเทพ จ่ายไปลูกนี้ครับแล้วจ่ายเอาแล้วครับติดเพชรชิกโกปามพลิกไปได้ไผ่เลล่าเล่นมาเพชรชิกโดนเพชรแล้วจะแตะลอดขาไม่ได้ครับชัวเตียงไปตั้งใหม่ที่พีกะตะ ดึงจังหวะไว้ครับ พีกะตะไปตั้งใหม่ครับออกเขียวอเล็กออกเขียวเชมเบอร์เลน เอาเขียวมา NDD พลิกบอลได้ NDD ไปได้ครับ NDD ลองยิงแม่คนเทพครับยังเร็วแล้วมองตั้งไปครับพีกะตะตบเอ้ยเป็นชัวเตียงไปตั้งที่ตบต้องคืนหลังครับไปตั้งออกเขียวครับ ออกเขียวลองยิงลูกนี้ติดเพชรชีครับ เอ๊ ตัวนี้เจ็บผิดที่แล้ว ครับวินฟิต NDD โยนไปชัวเตียงแล้วโดนพี่ปอนครับดักได้ครับ แล้วโมงว่าท็อปแม่แรงไปหน่อยครับ
ดังปุ๊บ ดังปุ๊บผมนั่งพอดีผมนั่งเล่นกับพี่พอดีเราเรียกเต็มเดียว กูบอลทวนเลยที่หนึ่ง
ก็ไปติดชิกโยนลูกนี้กายมุ้ยแม่มันแรงครับ โอ้กองเชียร์ข้างสนามเยอะแยะเลยครับ ต๊อปไปตั้งไงออกเขียว ออกเขียว ออกเขียวโยนไปติดเพชรชิก กายมุ้ยโมงตั้งไว้แล้วลูกนี้จอเตียงมาแต่โกปามพยายามครับเจ้าเตียงได้ยิงอีกครับ ขยันครับจอเตียง จอเตียงให้ NDD ไม่ถึงโอ้ถึงด้วยครับ NDD เจอไผ่เลล่าแล้วไผ่เลล่าไปได้แต่ NDD เอาตัวรอดได้ NDD แล้วจำบอลล้มแล้วลูกนี้กายมุ้ยพลิกได้แล้ว NDD เอาคืนได้ครับโอ้โห มาจิ้มแมนครับ NDD ลูกนี้แล้วท็อปโม สกัดออกก่อนเลยครับ ตั้งกันใหม่ครับ Killer pass แล้วโยนไปไผ่เลล่าไผ่เลล่า จ่ายไปลูกนี้ชัวเตียง ชัวเตียงชัวเตียงครับติดกายมุย บอลของ Killer pass ครับ วันนี้ไม่เน้นต่อบอลครับ Killer pass นี่ เน้นแบบยิงไกลครับใช้ความสามารถลุยเข้าไปนี่ครับยิงไกลแบบนี้แหละครับ
พูดกันเลย ระบบเจ็บตังลา
ครับบอลท็อปให้ไปแล้วพิกตะยิงมาหลุดกรอบครับ ว่าพีกตะนี่ถึงเบียร์เปล่าครับช่วงนี้ สัมภาษณ์มาเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์หลังเกมหน่อยครับ ถึงเบียร์เปล่าครับ ครับพี่ปอนข้ามฟากไปทางกายมุ้ยกายมุ้ยกายมุ้ยล็อกได้ครับกายมุ้ยกายมุ้ยเอาตัวรอดได้แม่แล้วพีกตะแข็งแกร่งแต่กายมุ้ยครับยังจิ้มได้เอ็นดีดีเอาตัวรอดได้แล้วจิ้มให้ชัวเตียงชัวเตียงเอาตัวรอดได้แล้วชัวเตียงชัวเตียงไปพีกตะยิงข้ามคานครับ ว่าหลุดกรอบไปนิดเดียวครับพีกตะ <laughs> ช่วยเชียร์หน่อย นู้กองเชียร์ทีมนู้เต็มหมดนู้ เอาแล้วโอ้โหจะบาดเจ็บหรือเปล่าครับ ครับคืนครับ ชนบาดเจ็บนิดนึงครับโกปาม โดนออกเขียวครับเข้าไปช้าครับผิดจังหวะนิดเดียวครับ ไม่มีใครตั้งใจครับที่นี่เอาแล้วมาเจ้าตียังเรียบร้อยเลยครับจ่ายกันพลาดครับ 2-0 ครับ บีให้หน่อยครับ 2-0 ครับ Killer pass แม่นี่ขนาดไม่มีอาลีครับ ดาวซันโววิก่อนครับ ยิงออกไปไกลครับ ต้องตั้งกันใหม่แล้วครับชิวๆต้องบุกบ้างแล้วครับ เอ็นดีดีให้ไปทาง โยนครับออกเขียวกายมุ้ยดักได้กายมุ้ยจิ้มไปแม่คนละทางครับนี่ยังมีทีเด็ดทางทิมเบอร์ครับ จูเลนทิมเบอร์ครับโอ้ยเราปั๊มบอลลูกนี้ไปได้ครับแล้วโปปามครับไปเหม่อนิดนึงครับติดท็อปลากไปแล้วโดนจิ้มมา ครับจอเตียงดึงได้จอเตียงแม่เข้าเหลี่ยมครับพลิกสวยครับจอเตียงไปติดเพทริกชิกแล้วลูกนี้ไปเล่นเอ็นดีดีถึงแล้วยิงออกครับวินฟิสเอ็นดีดีครับ ว้า ตอกมือยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับวินฟิสเอ็นดีดี เอายอนครับคนเทพเป่าอยู่ที่ไผ่เลล่าวันนี้ยังไม่ได้ฉีดยาหรือยิงเลยครับไผ่เลล่าโดดเดี่ยวครับในกองหน้า โกปามเบยองแล้วลองฉีดยาครับ ข้ามคาน ครับ โกปามออกครับส่งทางทีมเบอร์ลงไป ชูเล่นทีมเบอร์ครับ ชัวเตียง หมาเจ้าตัวนี้คล่องครับชัวเตียง ไปทางออกเขียว ผีกระตาโอ้โห นี่ ไม่ค่อยมาครับ เห็นแบบนี้แหละครับ เพติชิกให้มากายมุ้ยมาทางปอนพี่ปอนจ่ายสวยด้วยครับแล้วไผ่เลล่ามายิงด้วยซ้ายครับกายมุ้ยแล้วเอ็นดีดีพลิกเอาครับเปลี่ยนเป็นลุกครับ Killer pass ชัวเตียงไปทางวินอ้าวแล้วแบโดนมือครับ เจ้าตัวทำลั่นครับ พีกตะครับยอมรับครับลูกนี้ เพติชิก จ่ายลูกนี้ติดทางพีกตะเอ็นดีดีให้ไปทาง ท็อปล็อกไว้ได้ท็อปกินตัวไปวินฟิสเอ็นดีดีลองยิงครับติดพี่ปอนปล่อยให้เพติชิกแล้วเคลียร์ บุกต่อครับ Killer pass ออกเขียวอัดไปลูกนี้ติดเพติชิกด้วย เพติชิกดึงไว้พี่ปอนแล้วเสียหน้าประตูอีกแล้วครับแล้วเอ็นดีดีจ่ายลูกนี้พีกตะทันด้วยครับพีกตะ speed แล้วติดโดนเจ้าตัวออกครับ เราโยนลูกนี้ครับไผ่เลล่าคนเดียวครับไผ่เลล่าไปได้ด้วยครับแต่ว่าช่วยกันได้เอาแล้วเข้ากันผิดครับ มาไปเหยียบโดนครับ ครับคืนครับ เพติชิก โยนครับติดทางออกเขียวท็อปแม่แตะลอดขาครับท็อปให้เอ็นดีดีวินฟิสเอ็นดีดีให้ทางชัวตียังโยนไปทางท็อปมา ที่จริงแปะวิ่งกันดีครับ Killer pass เล่นกันเข้ามากครับ แข่งแชมป์อีกแล้วครับ Killer pass ปีนี้ครับ โยนไปลูกนี้แล้วจ่ายติดไปทิมเบิลทิมเบิลทิมเบิลล็อกไปได้ทิมเบิลทิมเบิลบูไปได้แต่โดน2โดน3ไม่ไหวกายมุ้ยกายมุ้ยจ่ายไปไผ่เลล่าฉีดยายิงแล้วเรียบร้อยครับไผ่เลล่า มาแล้วครับ2-1ครับประตูแรกของเจ้าตัวเปล่าครับไผ่เลล่า ครับชิวๆครับเอ้าเนื้อกลับแล้ว เฮ้ยเขาบอกเขาตั้งใจฉัดมึงเพนุ นั่งยิ้มอยู่เพเห็นไหม ครับชวตียังลองยิงแม่ชนเสาแล้วออกมาครับ โอ้ยิงไกลดีจริงๆครับทางด้าน Killer pass ครับ ครับเพทริกชิก เพทริกชิกดึงไว้เพทริกชิกแล้วเล่นใกล้ๆครับกายมุ้ยกายมุ้ยโยนครับกายมุ้ยแล้วเอาครับ รุสลัน รุสลันโยนไปลูกนี้แล้วชัวเตียงเอาบอลลงได้ครับชัวเตียงโอ้โหเล่นกันใช้พื้นที่คุ้มมากครับครับกองหน้ามีพี่นพแล้วครับ หน้าเป้าครับชัวเตียงชัวเตียงล็อกไว้ครับชัวเตียงจ่ายไปสวยด้วยครับเอ็นดีดีเอ็นดีดีล็อกแล้วเอ็นดีดีคืนมาชัวเตียงยิงติดเพทริกชิกทิมเบิลทิมเบิลโยนไปครับไผ่เลล่าแม่มงเก็บไว้ไม่อยู่ครับท็อปสกัดไปแล้วลูกนี้ แล้วโอ้โหแหม่เท้าเร็วครับชัวเตียงแล้วเจ้าเตียงครับเอาตัวรอดได้ครับโอ้โหแล้วเพชรลูกนี้ออกเขียว ไม่ตรงครับ สาดบอลขึ้นมาหน้าเลยครับ เพทริกชิก เพทริกชิก เพทริกชิกไปทาง ไผ่เลล่าไผ่เลล่าแหม่โดนบูครับไผ่เลล่าโดน2โดน3แล้วเสียบอลเอ็นดีดีโอ้โหทิมเบิลแข็งแกร่งแล้วจ่ายไปลูกนี้ยิงติดลุสลันแล้วยิงไม่ตรงกรอบเอาเขียวไปตั้งแล้วทิมเบิลทิมเบิลทิมเบิลให้ได้แพทริกชิกยิงติดลันอีกแล้วครับ โอ้โหครับมันเหนียวอะไรปานนี้ครับ แล้วจ่ายมาลูกนี้ เราพลิกสวยด้วยทิมเบิลทิมเบิลโดนเอ็นดีดีจิ้มครับ มาดูเพทริกชิกขึ้นมาบูแล้วมันหน่อยครับ โยนไปลูกนี้เพทริกชิกยิงไม่ตรงกรอบครับ ครับ9 นาทีครับ สกอร์นี่2-1ครับ ชิวๆเริ่มไล่ขึ้นมาแล้วครับ รุสลัน รุสลัน รุสลันไปทางชัวเตียง เป็นฟิสเอ็นดีดี เอ็นดีดีโยนแม่ลันจ่ายพลาดเอ้ยเป็น แล้วกายมุ้ยแม่แรงไปครับ ชัวเตียงชัวเตียงช้าครับโดนจิ้มทิมเบิลเก็บบอลได้เป็นบอลของชิวๆพี่ปอนไปได้พี่ปอนไปได้แม่ แล้วพี่ปอนให้กายมุ้ยกายมุ้ยดึงจังหวะไว้ไม่รีบครับ ครับมีเวลาครับ แล้วกายมุ้ยโยนลูกนี้ ให้คนภาคครับ ครับ NDD ข้ามไปทางท็อป ไปตั้งกันใหม่ครับไม่รีบครับ Killer pass ครับ พอเจ้าตัวไปบุกเนี่ยโดนสวนแล้วก็ เสียประตูครับ ทำให้มาเน้นชัวร์ขึ้นครับ Killer pass กลับไปต่อบอลครับเพราะว่าเป็นทีมที่ต่อบอลได้ดีอยู่แล้วครับ Killer pass ครับรุสลันโยนแล้วแม่คนเทพปลายมือครับ แม่เล่นแต่พี่เทพจริงๆครับ อย่าเข้ากล้องครับอย่าเข้ากล้องครับ บังครับบัง เราโยนไปลูกนี้เรายิงแม่ชนเสาครับแม่ชัวร์ตียังไม่ได้ตบล็อกไม้แล้วลองยิงครับติดกายมุ้ยครับไผ่เลล่าตัวรอดได้ไผ่เลล่าแต่ท็อปแข็งแกร่งแล้วแม่กวาดบอลไปได้ชัวร์ตียังจิ้มมาไผ่เลล่าไม่ยอมเหมือนกันครับลูกนี้ โอเค แล้วชัวร์ตียังโดนกายมุ้ยแข็งแกร่งกายมุ้ยเอาบอลไปได้ครับจิ้มออกไปครับ corner ครับ Killer pass ยังช่วยกันเล่นกันดีครับแต่ว่าต้องดูระยะยาวเลยครับ เรื่องแรงเรื่องออกเขียวแม่บอลมันปีนเอาครับรุสลันแม่พักอกรุสลันแม่ไม่ให้ครับแม่ท็อปแจ้ง เจ้าตัวเหมือนจะทำอะไรสักอย่างครับรุสลัน ครับผมไปเลย ครับท็อปโยนลูกนี้แล้วพี่เทพมองได้แล้วเพชรทิกชิกจิ้มไป บอลจับบอลไม่อยู่เอาแล้วครับ Killer pass โอ้ บอล pressing นี่ แก้ได้ดีครับ แม่พอ pressing แม่เอาตัวรอดได้เห็นไหมครับ เราโยนไปเอาครับพี่นพล็อกสวยครับพี่นพเปิดขวาแล้วติดเพชรทิกชิกเอาบอลขึ้นมาแล้วครับเพชรทิกชิกล็อกสวยเพชรทิกชิกแล้วจ่ายโอ้ แม่ตัดสินใจไม่ดีครับเจ้าตัวโดนสวนเลยวินฟิตเอ็นดีจ่ายไปลูกนี้เพชรทิกชิกไปช่วยครับ แม่เจ้าตัวนี่ เรียกว่าทำพลาดแล้วต้องไปเก็บงานครับ <coughs> จ่ายโอ้โห ไม่โดนใครครับ ครับชิวๆได้ตั้งบอลขึ้นมาครับอิสบามาโคนเทพ ครับโยนเอาแล้วครับมีซีดานติงครับลงมาอีกคนครับ พี่นพให้ไปทางท็อปให้ซีดานติงดูครับซีดานติงแล้วยิงเลยครับ ยิงดื้อๆอย่างนี้แหละครับ ครับกายมุ้ยลากบอลขึ้นมาครับกายมุ้ยให้ไปทางเพชรทิกชิก ให้ไปทางทิมเบิลล็อกสวยครับทิมเบิลมีคนดักหน้าอยู่ให้ไปกายมุ้ยทางขวากายมุ้ยจะ speed ครับแม่เข้าเหลี่ยมท็อปบังแข็งครับท็อปแล้วออกเขียวครับโดนจิ้ม เหลือ6นาทีครับ2นาทียัง 2-1 ครับ Killer pass ดูชิวๆก็ ตั้งเกมได้แล้วเลยครับ รู้สึกว่า ทำได้ดีเหมือนกันครับ อ้าวแล้วเพชรทิชิกปล่อยให้พี่นพตวัดมาติดกายมุ้ยกายมุ้ยแล้วโดนดึงลูกนี้ฟาวล์ ครับโคนาเทพ โคนาเทพมาครับโอ้ไปเล่นรับหมดแล้วครับ Killer pass ไปเล่นรับอย่างนี้แม่จะปล่อยให้ ชิวๆยิงหรือเปล่าแล้วเกมสวนแม่ติดลูกนี้ไผ่เลล่าไผ่เลล่าล็อกสวยไผ่เลล่าไผ่เลล่าให้ทิมเบิลทิมเบิลให้เพชรทิกชิกโดนเพชรแล้วโคนาเทพ รับได้ครับ ไปครับทิมเบิลทิมเบิล มาตั้งแต่ซีซั่นก่อนนี่เจ้าตัวยิงเยอะครับทิมเบอร์นี่โยนไปแล้วกายมุ้ยติด speed กายมุ้ยไม่ถึงครับออกเขียวไม่ยอมเหมือนกันครับ หมดหรือเปล่าครับกายมุ้ยชอโรนัลโด ชอโรนัลโด เราจริงลูกนี้แหมไม่โดนใครครับ โรนัลโดจอ เอาครับลานโยนไปพี่นพแหม่บอลลึกเข้ามือทางอิสบายมาโคนาเทพ เพทริกชิก เพทริกชิกโยนลูกนี้มงไว้ครับต๊อบมาประการหลังดีครับทิมเบิลทิมเบิลโดนจิ้ม บอกไม่ทันพี่ ครับออก บอลมันโกบัมโกบัมอัดออกมาครับแล้วออกเขียวตั้งไว้แล้วโดนดักเพทริกชิก speed แล้วโดนตบแม่อ่านเกมได้ทิมเบิลทิมเบิลทิมเบิลแทงลูกนี้ตบยังทันครับ เบากันหน่อยครับเบากันหน่อย แล้วโยนไปลูกนี้ทิมเบิลเอาบอลลงได้ทิมเบิลเปิดมาเพทริกชิกยิงโอ้เซฟอีกครับลุสลันครับ พี่ เทพโทรศัพท์อยู่ไหนพี่เทพแบตพี่จอจะหมด โทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์ แล้วกายมุ้ยได้ตั้งครับยิงลูกนี้เอาผลครับโอ้โห ส่งบอลให้กองเชียร์ครับ เบาหน่อยครับไม่ตัดเกมครับไม่ตัดเกม ออกมาเพชรชิกซ้ายแม่ไม่ตรงครับ ครับ3 นาทีครับน่าจะทันครับแบตจะหมดแล้วครับ ครับลุสลัน วันนี้เจ้าตัวทั้งเซฟทั้งยิงครับ เรียกว่ามั่นใจสุดๆแล้วครับ ฟอร์มดีจริงๆครับเอ็นดีดีสายลูกนี้ไม่ตรงครับ นี่เล่นเปลี่ยนแผนครับเป็น2กองหน้าครับซีดานติ่งคู่ทางด้าน พี่นพครับ ยัง กายมุ้ยโขนเทพโขนเทพโดนลุมจ่ายไปแม่ต้องแก้ ครับ Killer pass ครับต่อครับ เอาเขียว คืนมาทางลุสลันยิงหรือเปล่ายิงอีกแล้วครับยิงอีกแล้วครับคนเทพมาแล้วบอลมันสปินออกครับโอ้โห ว่าคนเทพบอกไม่เอาแล้ว ไม่ปล่อยแล้วครับคนเทพ รู้แล้วครับพิษสงของลุสลันครับ เราโยนอัดมาแม่ดีไม่ถึงครับ2 นาทีครับ ใจเย็นใจเย็นเอาละครับ เป็นทิชิกเขี่ยซ้ายติด มาโดดเดี่ยวครับไพเลล่าวันนี้ บอลไม่ถึงเจ้าตัวครับแล้วก็มีกองหลังกดดันอยู่ถึง2ตัวครับเป็นมาทิมเบิลโหม่งไม่ถึงครับ เริ่มตั้งเกมไม่ได้แล้วครับชิวๆ โดนบอลเพจของ Killer pass เข้าไปครับ เพราะว่ามีหน้าค้ำอยู่2คนครับ Killer pass ชิวๆเลยไม่กล้าขึ้นครับ ตอบโยนเอ็นดีดีมาเสียโกปามโกปามปินบอลปินเอ็นดีดีโดนจิ้มครับไผ่เลล่าไผ่เลล่าแล้วท็อปแม่เข้าเหลี่ยมเข้าเหลี่ยมแต่ไผ่เลล่าไม่ยอมแล้วเอาเขียวแม่ปั๊มลูกนี้ครับ ยิงยากครับไผ่เลล่าวันนี้ครับ โดนพัวพันตลอดครับทั้งท็อปทั้ง เอาเขียวแล้วโยนออกครับ หัวเทพแล้วอุ้ยโมงเช็ดครับ ไม่ยอมครับ ลุสลัน ลุสลันยับโยนแล้ว บอลมันถึงกายมุยสกัดมาเข้าทางเอ็นดีดีเอ็นดีดีดึงไว้แล้วยิงมาติดเพชรทิชีครับ ครับพี่นพ พี่นพ พี่นพโยนเอ็นดีดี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 ดึงแล้วลากไปได้เจ้าตัวมาแล้วยิงมาติดบล็อกกายมุย แล้วไผ่เลยล่ะแล้วอย่าดึงครับลูกนี้โอ้โห ใจเย็นครับใจเย็นครับอย่าดึงครับ แล้วยิงเลยครับ หมดเวลาครับโอ้โห เทพ